กลุ่มมิตรภาพบ้านเป็ดมาแล้วครับ
ปิยวรรณเบอร์หนึ่ง ปิยวรรณเบอร์หนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนะคะปิยวรรณ จิตตมัยค่ะ ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองบ้านเป็ดเบอร์หนึ่งค่ะ ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านเป็ดเขตสองประกอบด้วย
สวัสดีครับ ผมบัวฮองบุญจวง บัวฮองครับ
สวัสดีครับ ผมทวีพงศ์ศิริกุลหน่องครับ
สวัสดีครับ บุญลือนาคชาโกะครับ
สวัสดีครับ ผมบันเทิงทวิลาแหลมครับ
นายแสนศักดิ์แสนบุตรดา เรียน
ปิยวรรณเบอร์หนึ่ง ปิยวรรณเบอร์หนึ่ง กาเบอร์หนึ่งปิยวรรณจิตตมัยพร้อมแก้ปัญหาทันทีเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีปิยวรรณเบอร์หนึ่ง ปิยวรรณเบอร์หนึ่ง กาเบอร์หนึ่งปิยวรรณจิตตมัยคนพูดและทำคำไหนคำนั้น ปิยวรรณ บ้านเป็ดต้องเปลี่ยนปรับปรุงพัฒนาเศรษฐกิจการกีฬาการศึกษา